คือเอาเมียคือหน่อยกระเป๋าแถมเมียบ้าน
ไปบ้านค่ะ
ไปทางนู่นหมดแล้ว คนอยู่ที่ข้างใช้แสนขา ไปทางนู่นหมดแล้ว
อันนี้อะไรล่ะคะเทวดา เทวดานอนค่ะ
อันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ปอบตัวเดียวมันปอบ
เฮ้อ เฮ้อ อาบน้ำไหมลูก
แม่แกนู่น
อืมอาบน้ำอาบน้ำหน่อยไหม
เอาบอกเพื่อนว่าเพื่อนอยากอาบน้ำไหม อ๋อ
อาบน้ำหน่อยไหม
แกอยู่ไหน
ฮะ
จานชุบว่ายน้ำอยู่ไหน
จ้ะ เอ้าหนูจะว่ายน้ำเหรอ
หนูว่ายน้ำไป
หนูหนูไม่ว่ายก็ได้หนู
มันหนาวมันหนาว
มันหนาววันนี้มันหนาวย่าบอกว่ามันหนาว
มาไปไปไป
ไปข้างนอกเขาบอกเลย
ไม่ย่าจะไป
<laughs> ย่าหนาวย่าไปข้างนอกไป
ไม่ไป
ไม่ไปลูกให้ย่านั่งด้วย
ไม่ขี่รถ
เออไปขี่รถ
ทำไม
ไม่ไปกลับบ้านเลยเนี่ย
ไรยาเมียบ้านตี
เดี๋ยวว่าเยี่ยมน้ำ
เอาเอาโทรศัพท์ไปกัดทำไมอะลูก
ไปเล่นน้ำเหรอบอกย่าไปชวนย่าไปเล่นเลยไป
โทรศัพท์เก่าอะ
ไปก็ชูกันน้องคือโดชู
เออ
เออชุก <laughs>
ชูจ้า
เออย่า
ย่าไม่ลงหรอย่าหนาว
เฮ้ย ตึงตึงเกตึงตึงเฮ้ยโอ้ยชกท้องย่าโอ้ยย่าตายแล้วว้ายช่วยหน่อยพี่บอพี่บอเร็วเร็วเร็วพี่บอเร็ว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  ไปเอาพี่บอมาช่วยย่าหน่อยย่าเลือดออกแล้วตรงไหนย่าย่าเลือดออกตรงไหน ฮะ
ย่าคอหัก
โอ้ย แม่ ไปเรียกรถเลยรถรถรถมา
ย่าคอหักเลย
เรียกรถมาให้ย่าเร็ว
โอ
โอ้
้ โอ้ยน้องพลอยทำย่าทำไม
ย
แน่แน่ที่ลมใส่ตา มันจะถังตา
ลมใส่ตา
มันจะ มันจะถังตานะ
จะว่าได้ซุกมาจากไหน อย่ามานะอย่ามาซุกเพชรนะ
เนี่ยเนี่ยเอามวยมาเลยเอาเอา
อุนักมวยโอ้ยไปจ่อยย่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้สงสารย่าจังโอ้ย่าสู้ไม่ไหว
โอ้ โอ้
ตาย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 
โอ้ ย่าตายแล้วย่า
ย่าสู้ไม่ไหวแล้ว
เนี่ยเนี่ย
ไม่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ย
ช่วยกันดีจังเลย
แม่คอมเมนต์เสีย
สวย
โอ้ย่า
ลองเพลงนี่สวยกว่าแม่นี่สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
เอาจุ๊บ
เออ เออ มึงหันอีหยังมันอยู่นี่แม่
เครื่องปิ่นเนี่ย
อ๋อ เสร็จแล้วเหรอคะ เปิดไฟได้ไหมคะ เออเปิดไล่เองโน
เพชร
เปิดแล้ว
ไปเปิดหาสีนี่ละมืองามจนดากับบ่พอ
บอก จะต้องเปิดแล้วมันจะรอเวลามันจะ ค่อยขึ้นมามันไม่ใช่ตึ๊บตับเลยนะ
ไม่หมายถึงว่ามันมีสองสีไง
เอาเหรอ
เออ
อ๋อก็ปิดใหม่ไง ปิดแล้วก็เปิด
เปิดเบิ้งคือบ่ได้สีขาวก่อน
เอา บอก
เออ
เอาว่าเป็นเงินแท้ เอา เงินละบัดนี้ เอาเงินละบัดนี้ เออ มันบ่มีอีกบ่สวิก นี่ค่ะนี่
ของอันอยู่บ้านเขามันหันอ่ะหันเปิดเทียนหนึ่งกับสีหนึ่งอีกเทียนหนึ่งมันเป็นสีหนึ่ง
เออ โอ้โอ้ โอ้ เอาออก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 มันจะเข้าคอเอาออกมันจะเข้าคอ
โอ้ยมาทำเล็บให้หน่อยค่ะ
นี่มึงนี่ไม่ได้เลยนะลูก มามาเอาไปให้ลุงวิทย์ไปลุงวิทย์เอารับ เนี่ย
ทำเล็บก่อนค่ะใครอยากได้ต้องทำเล็บก่อนค่ะ
โอ้อย่าไปตีลุงไม่ได้
ทำเล็บ เอ่อ ทำเล็บ
เดี๋ยวเขาจะเอาคนนี้ไปอาบน้ำก่อน พี่น้องจ้า ย้าย ลาสำนีก่อนเด้อไปอาบน้ำให้เขาก่อน
จ๋า ตรงนี้ขอโทษก่อน
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า
ขอโทษนะคะ
โอ้ย
หัวหน้าผากค่ะ
แม่ขอเที่ยวแล้ว